เปิดภาพผู้หญิงตัวจริง เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังไม่โสดชาวเน็ตเม้นสนั่นไอจี จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอย 108 ก็ได้โพสต์อีกครั้งหลัง เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดตัวสาวผมสั้น พากินข้าวโดยได้ระบุข้อความว่า อีเฟียเมื่อกูเลื่อนไอจีเห็นภาพนี้ถึงกับตกใจผัวขาใช่ไหม บอกเมียหน่อยถ้าใช่ก็อยากยินดีฮ่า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 แต่ใต้เลข5มีน้ำตากูซ่อนอยู่เป็นถัง กูรีบโทรหาแม่แอนนาทันทีนางบอกพูดได้ไหมพี่จี้ เออพูดเถอะกูอยากรู้อีผี แฮชแท็กอีพิมเมียพี่เวีย และต่อมาเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเห็นยังไงก็อย่างนั้น โดยได้กล่าวว่าจริงๆก็ตกใจ เพราะคิดว่าคนน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัว อยากจะถ่ายถ่ายได้แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย ถ้าแอบถ่ายภาพออกไปไม่หล่อไม่สวยเรารู้สึกว่าไม่ได้เมคอัพไม่ได้เซ็ตผม เราเข้าใจว่าปัจจุบันทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน เขาอาจจะชื่นชอบเรา โพสต์เป็นส่วนตัวของตัวเองแต่อาจจะถูกคนอื่นเอาภาพไปใช้ ซึ่งเราไม่รู้ถือว่าไม่ผิด ก็ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าของที่เป็นรูปภาพต่างๆ ผมว่าจริงๆแล้วถ้าตามหลักจริงๆไม่ใช่คนในสาธารณะ ผมว่าเราไม่ควรเพราะถ้าผมเป็นดารามันเป็นเรื่องปกติที่คนจะถ่ายรูปแต่พอเขาไม่ใช่คนสาธารณะ ผมว่าน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาดีกว่า เพราะมันก็มีเรื่องของกฎหมายควรจะคิดนิดนึงดีกว่า ต้องบอกว่าฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพผู้หญิงตัวจริง เวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังไม่โสดไม่ใช่ใครที่ไหนหลัง ดีเจดาด้าประกาศเป็นตัวจริงของพระเอกหนุ่ม โดยงานนี้ ดีเจดาด้า ก็โพสต์อินสตาแกรมคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์และได้ระบุข้อความว่าตัวจริงอยู่ตรงนี้นะคะพูดเลย พร้อมอีโมจิแลบลิ้นหยอกชาวเน็ตซึ่งหลังจากนั้นเหล่าชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ดีเจดาด้า อย่างมากมายอาทิเช่นพี่ด้าตัวจริงคือสาวผมสั้น รูปนี้เหมือนเป็นแฟนกันเลยค่ะอีอีกิ่งทองใบหยกหล่อสวย